มีคนยิงกันมึง
เขามีความรู้สึกว่ามีมีคนมาพูดว่าต้องยิงคนนี้ต้องอะไรเขามีเหมือนมีตัวเขาอีกคนนึงไม่ค่อยรู้เรื่องครับเบอร์เบอร์
มันจะไปดูที่อายุไม่ได้ มันต้องดูที่พฤติกรรม เดี๋ยวนี้เด็กมันโตเร็วนะ คือบางที สิบสอง ก็คิดเป็นผู้ใหญ่ได้แล้ว เพราะนั้นไอ้การตีเส้นที่อายุเนี่ยมันมันแข็งไป มันไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเจตนาจริงหรือไม่เจตนา
การเล่นเกมเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเราเล่นเกมยิงปืนอะไรแนวเนี้ยแล้วเราอยากจะลองไปยิงปืนเองหรือว่า เออไปต้องไปก่อเหตุอะไรแบบเนี้ยคือการเล่นเกมก็เหมือนแค่ว่าเราแบบแค่อยากเล่นเกมอยากไปสนุกในเกมมันอยู่ที่ตัวบุคคลจริงๆที่ว่าจะมีพฤติกรรมอะไรเงี้ยซึ่งภายในเกมอ่ะมันไม่ใช่ความรุนแรงแบบถึงขั้นมาก่อเหตุอะไรแบบนี้ได้มันแค่สนุกกับเกมไปเฉยๆ
กฎหมายเนี่ยปวิยามาตราเจ็ดสิบสี่เนี่ยมีมานานแล้วแต่เด็กอายุสิบสี่เราเราไปทำอะไรเขาไม่ได้ถ้าเราไปมองการใช้ความรุนแรงมันจะกระทบออกมาในความรุนแรงต่อกันนะครับผมมองในแง่ที่ว่าพื้นที่ความความปลอดภัยทางจิตใจของเด็กคนนี้ไม่ได้รับการดูแลอย่างดี
มีคนยิงกันมึง
เหตุร้ายกลางห้างพารากอน ช่วงเย็นของวันที่ สาม ตุลาคม สู่มูลเหตุการณ์จูงใจที่หลากหลาย ทั้งพฤติกรรมเลียนแบบจากเกม การถูกกดดันจากครอบครัว หรือแม้กระทั่งจิตเวช ประเด็นเหล่านี้กลายเป็นสิ่งที่สังคมตั้งคำถาม ว่าถึงขนาดทำให้เยาวชนวัย สิบสี่ ปีคนหนึ่ง ต้องลุกขึ้นมาทำสิ่งที่โหดร้าย สร้างผลกระทบต่อสังคมในวงกว้างได้หรือไม่ เยาวชนชายวัยใกล้เคียงกันกับผู้ก่อเหตุ
ใช่แนวเกมภาพเกมมันจะแบบประมาณนี้มันไม่ได้แบบ
สะท้อนให้เราฟังว่า เขาเคยติดเกมอย่างหนัก
โหดร้ายถึงขั้นแบบมีเลือด
จนรั้งตำแหน่งท็อป ห้าร้อย ของภูมิภาคเอเชีย สาเหตุที่ทำให้เขาชนะคนเป็นแสนเป็นล้านคนได้
พวกระดับภายในเกมครับในเกมมันจะมี ให้เรา
เพียงเพราะต้องการเอาชนะคู่ต่อสู้
เราสุ่มแล้วเหมือนเรา
แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมาคือ
ของมันแล้วเราที่แถวเราก็เล่น
เขาแทบไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้
ที่เคยเล่นแล้วเจอมาครับมันจะมีตั้งแต่ส่วนใหญ่จะเป็นมัธยมปลายขึ้นไปจนมหาลัยหรือว่าวัยทำงานและแบบนี้ก็เคยมีเพราะว่าเล่นเล่นอยู่แล้วมีเสียงลูกเสียงอะไรเข้ามาก็ก็มีครับวัยทำงานมีลูกแล้วก็เล่น คือมันเล่นได้ทุกวัยอะครับการเล่นเกมเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเราเล่นเกมยิงปืนอะไรแนวเนี้ยแล้วเราอยากจะลองไปยิงปืนเองหรือว่า เออไปต้องไปก่อเหตุอะไรแบบเนี้ยคือการเล่นเกมก็เหมือนแค่ว่าเราแบบแค่อยากเล่นเกมอยากไปสนุกในเกมบางทีเออมีการเล่นกับเพื่อนมันก็สนุกภายในเกมครับมันไม่ได้จำเป็นว่าต้องออกไปใช้เหตุการณ์อะไรแบบนี้ภายในข้างนอกบางทีเราเล่นการที่เราเล่นเราจริงจังกับมันมากเกินไปอ่ะก็จะอาจจะมีเหตุการณ์ก้าวร้าวกับผู้ปกครองหรือว่ากับเพื่อนกับเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยผมว่ามีครับ เราเก่งแล้วเหมือนเรายิ่งติดเรายิ่งติดเราก็เล่นไปเรื่อยเล่นจนแบบ เราติดอันดับของ ทวีปหรือว่าของประเทศอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งสนุกเคยเล่นไปถึงขั้นติดอันดับ top ห้าร้อยของเซิร์ฟเวอร์เอเชียครับ ก็เลยยิ่งทำให้เราแบบ เล่นอยู่กับมันแทบจะตลอดเวลาถ้าว่างในเกมมันจะมีแค่โหมดฝึกยิงเป้าอะครับให้เรายิง ยิงกับเป้านี่ก็คือแค่ฝึกยิงเฉยๆไม่ได้แบบอะไรแบบนั้นอะคือปืนเนี่ยมันก็เรารู้ว่าชื่อชื่อว่าอะไรแต่ว่าในเกมอะเขาจะดัดแปลงชื่อปืนจากปืนในเกมกับปืนจริงอะมันจะไม่เหมือนกันส่วนใหญ่จะเป็นขั้นอาวุธสงคราม เป็นอาก้าเป็นปืนแบบระดับนั้นเลย ไม่ใช่ปืนพกทั่วไปที่เราจะสามารถหาได้ง่าย ใช่มันเป็นปืนระดับสูงมันอยู่ที่ตัวบุคคลจริงๆที่ว่าจะมีพฤติกรรมอะไรเงี้ยซึ่งภายในเกมอ่ะมันไม่ใช่ความรุนแรงแบบ ถึงขั้นมาก่อเหตุอะไรแบบนี้ได้ ไม่ได้แบบ โหดร้ายเข้าขั้นแบบมีเลือดอะไรกระเด็นกระดอนขนาดนั้นนะมันก็สีสันเป็นแบบการ์ตูน
เสียงสะท้อนของเยาวชนชายคนนี้อาจไม่ใช่สาเหตุทั้งหมดของปมการลั่นไกของเยาวชน สิบสี่ ปี ประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรม มหาวิทยาลัยรังสิตมองว่า
การซ้อมยิงปืน
นอกเหนือจากความรุนแรงในเกมแล้ว
เรื่องการ อาวุธปืน
เยาวชนชายผู้ก่อเหตุ
แน่ๆ
อาจตั้งใจมาก่อเหตุก็เป็นได้ โดยวิเคราะห์จากการเตรียมตัว การเลือกเวลา และสถานที่ ซึ่งจะสร้างความตื่นตระหนกต่อผู้คนเป็นอย่างมากและเยาวชนชายคนนี้อาจต้องการการยอมรับจากเพื่อนหรือไม่ ทันทีที่เยาวชนชายถูกจับกุม คำคำแรกที่เขาพูดกับเจ้าหน้าที่คือ หูแว่ว กลัวถูกคนทำร้าย และมีคนคอยสั่งการ ปมนี้ประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตและอธิบดี
เพราะว่าตอนนั้น ผมเห็นสถิติอาวุธปืน
เราต้องไม่เฉยไม่ชินไม่ชาเห็นอะไรต้องแจ้งความ
อัยการสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีเห็นตรงกันว่าอาจเป็นการอำพรางว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชเพื่อเลี่ยงที่จะรับโทษ
ผมเป็นอัยการคุ้มครองสิทธิช่วยเหลือประชาชนผมจะไม่ยอม
ซึ่งต้องพิจารณาจากประวัติการรักษาการรับยาประเมินสภาพจิตใจของเยาวชนคนนี้และสภาพแวดล้อมต่างๆ
มีสองมุมนะครับหนึ่งคือ อาจจะเป็นคนไข้ที่มีปัญหาทางจิตจริงๆถ้าคุณหมอประเมิน แล้วก็สัญญาณบ่งบอกเหตุแบบนี้ ว่าคุณมีความผิดปกติทางจิต กับสอง เขาฉลาดพอที่จะอำพราง ว่าการทำแบบนี้สะท้อนให้เห็นว่าเขาเนี่ยมีความผิดปกติทางจิต คนที่ไม่ปกติเขาจะไม่บอกว่าเขาไม่ปกตินะ วกกลับมาในเคสนี้ก็เช่นกัน เราก็รู้สึกเหมือนเขาเนี่ยแสดงอาการเหมือนมีอาการความผิดปกติทางจิต เช่น หูแว่วประสาทหลอนมีการเสียงสั่งให้ฆ่าฆ่าฆ่า ถ้าทำมีเสียงสั่งให้ฆ่าทำร้ายคน ทำไมตอนเจ้าที่สั่งการ เสียงตัวนั้นหายไปไหนทำไมหยุดที่จะปฏิบัติการตามเจ้าที่สั่ง เพราะเขาก็รู้ว่าถ้าคุณหันมาปืนคุณเล็งเจ้าที่คุณเสียเปรียบแล้ว เพราะเจ้าที่พร้อมในการใช้อาวุธแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขออนุญาตว่าเป็นข้อสังเกตนะครับเพราะว่าสุดท้าย คุณหมอจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเภทจะเป็นผู้ประเมินครับต้องแยกเป็นส่วนๆนะครับส่วนแรกคนไข้มีประวัติด้านจิตเวช และอยู่ระหว่างการรักษา อันนี้ต้องไปดูก่อน ว่าตรงนั้นประวัติรักษาเป็นอย่างไรต่อเนื่องไงรับยาอย่างไรแน่นอนก็ต้องไป ซักถามประวัติสอบปากคำคุณหมอที่ทำการรักษา กับส่วนที่สอง ในขณะที่ทำการ ปฏิบัติการเนี่ย สภาพจิตใจเขาเป็นอย่างไรจะทราบได้อย่างไรครับ ทราบจากการที่การใช้ชีวิตของเขาในระหว่างอยู่ที่บ้าน กับคนใกล้ชิดถ้าพบว่าเขาไปศึกษาข้อมูล การก่อเหตุในประเทศหรือในต่างประเทศ ลักษณะการก่อเหตุแบบนี้กราดยิง Active Shooter ถี่ๆซ้ำๆพบความถี่ในการเข้าหรือ ถ้าพบว่ามีการซ้อมยิงปืนเป็นอะไรที่น่าตั้งคำถามแล้วว่าคนไข้จิตเวชจะต้องมาเตรียมการและลักษณะนี้เป็นขั้นเป็นตอน จากเท่าที่ประเมินดูผมเชื่อว่า น่าจะต้องมีการ ใช้ปืนในการฝึกซ้อมมาก่อนจะมาก่อเหตุ น้อยครั้งมากนะครับที่จะหยิบปืนครั้งแรก แล้วนำอาวุธปืนเนี่ย มายิงใส่คนเลย นั่นหมายความว่าจะต้องมีการซ้อมด้วยการยิงกับกระสุน จริงหรือกระสุนซ้อมเพื่อให้ตัวเองมีความคุ้นเคยเรื่องการใช้อาวุธก่อนนะครับ
ถ้าเด็กนั้นเนี่ยนะเป็นผู้เยาว์ นะครับอย่างกรณีเหตุที่เกิดเนี่ยเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้ากฎหมายบอกไม่ต้องรับโทษทางอาญาแต่ความผิดทางแพ่งยังมีละเมิดแล้วมันจะลามกลับมาที่ผู้ปกครอง อันนี้ทุกกรณีนะไม่ใช่เฉพาะตามข่าวเด็กสิบสี่นะครับพอลามกลับมาคืออะไรครับผู้ปกครองต้องรับผิดด้วยหมายความว่าถ้าเด็กไปทำร้ายคนอื่นหรือเด็กเอารถไปขับชนคนอื่น ต้องชดใช้ค่าเสียหายเขาเขาฟ้องเรียกค่าเสียหายถึงแก่ชีวิตค่าขาดไร้อุปการะ ตามความเป็นจริงที่จะสืบพยานให้ศาลเห็น แล้วกรณีอย่างนี้มีคนมาปรึกษาอัยการคุ้มครองสิทธิประจำนะครับทั้งสองฝ่ายเลยครับ พอผู้ปกครองถูกฟ้องก็มาปรึกษาเรา นะครับหรือฝ่ายที่สูญเสียก็มาปรึกษาเรานะเพราะฉะนั้นกรณีอย่างนี้ยินดีนะครับเข้ามาปรึกษาได้ครับเรามีทนายอาสาทำให้ฟรีด้วยครับกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา สี่ร้อยยี่สิบเก้า ครับบอกว่า ผู้ปกครองเนี่ยนะจะต้องดูแลเด็กเนี่ยนะครับไม่ให้เด็กเนี่ยนะไปกระทำความผิดหรือไปทำละเมิดต่อบุคคลอื่นไปทำความผิดไปทำทรัพย์สินเขาเสียหายไปทำร้าย ไปยิงไปแทงไปตีนะครับหรือไปลักขโมยอะไรก็ตามผู้ปกครองจะต้องรับผิดด้วยนะครับถ้าลูกผิดปกติปุ๊บนะครับ มันมีกฎหมายสุขภาพจิตไงครับ กฎหมายสุขภาพจิตถ้าเป็นโรคจิตสามารถเอาลูกบำบัดได้มาตรการตามกฎหมายสุขภาพจิตเนี่ยถึงขั้นควบคุมตัวไว้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายมีอยู่แล้ว นะครับผมเห็นว่าตรงนี้ไม่ได้ต้องเพิ่มเลยใช้กฎหมายมีประสิทธิภาพด้วยความที่ประชาชนไม่เพิกเฉยคุ้มครองสิทธิ์ของเราครับเรามีสิทธิ์ที่จะอยู่ในสังคมอย่างปลอดภัยเพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่ปล่อยปละละเลยลูกให้ลูกมีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการกระทำผิดท่านเสี่ยงแล้วนะครับทุกกรณีนะครับ
ยังมีประเด็นของการแต่งกายคล้ายกับผู้ก่อการร้ายที่เคยก่อเหตุในลักษณะเดียวกันในประเทศสหรัฐอเมริกา ผู้เชี่ยวชาญอาวุธปืนอย่างรองผู้อำนวยการศูนย์รักษาความปลอดภัยและจัดการจราจรแห่งจุฬาเชื่อว่า
มันชัดเจนว่าเขามีการวางแผนมีการสเก็ตภาพมีการร่าง มีการเตรียมอุปกรณ์
เยาวชนชายคนนี้น่าจะมีพฤติกรรมเลียนแบบผู้ก่อการร้ายคดีต่างๆในต่างประเทศ
เดี๋ยวผมวิ่งไปหาก็ได้ครับครับผม ครับผมครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบพฤติกรรมการใช้โซเชียลมีเดียและสมาร์ทโฟนน่าจะเห็นความเชื่อมโยงไม่มากก็น้อย
พารากอนแล้วก็ฝนตกหนักด้วยรถติดมากในมหาวิทยาลัย พบว่ามีคนพยายามโยงภาพมัธยมโคลัมไบน์เลียนแบบกันมา แต่เหตุที่มัธยมโคลัมไบน์เนี่ยเด็กสองคนนั้นมีการวางแผนกันอย่างดี มีการซ้อมด้วย คนหนึ่งเป็นคนจิตอ่อน แต่ว่าพร้อมจะระเบิด คนหนึ่งก้าวร้าวพร้อมจะระเบิด สองคนนี้มาเจอกัน เป็นเหตุ ที่เป็นต้นแบบที่เอามาถอดบทเรียน มันชัดเจนว่าเขามีการวางแผน มีการสเก็ตภาพ มีการร่าง มีการเตรียมอุปกรณ์ ที่มันน่าตกใจอ่ะ คือในแผนเขาอ่ะ เขาเขียนตัวชี้วัดไว้ด้วยนะ ว่าเขาอยากได้เท่าไหร่ ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ย เรามักจะตามด้วยคำว่าคลั่ง นักมักมักจะนำด้วยคำว่าคลั่ง ผมใช้คำว่าเขาหลุดจาก วิธีคิดมโนธรรมสำนึก ตรรกะปกติของมนุษย์ แต่ ทักษะต่างๆเขายังอยู่ครบนะ เขายังสามารถยิงคนได้ในทฤษฎีกราดยิงเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยมักจะยิงตัวตาย เพราะว่าเขาระบายความกดดันในตัวเขา พอ พอใจเขาแล้ว เขาก็จะจบชีวิตตัวเอง
ทักษะการยิงปืนของเยาวชนชายคนนี้ยังสอดคล้องกับเหตุการณ์ร้ายในอดีตที่มีการไลฟ์สดขณะลงมือก่อเหตุก็เพื่อให้ถูกจดจำความเป็นฮีโร่ของการสังหารหมู่ สิ่งสำคัญที่เป็นช่องโหว่ของกฎหมายในไทยรองผู้อำนวยการศูนย์รักษาความปลอดภัยและจัดการจราจรแห่งจุฬาจึงมองว่า
เขาบอกว่าให้โฟนอินเข้าไป อีกสิบนาทีโฟนอินครับได้ไหมคะ
เรื่องการห้ามเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีฝึกอาวุธ
อันที่หนึ่งก็ก็อันเนี่ย
แต่ประเทศไทยนั้นกลับไม่มีกฎหมายควบคุมเรื่องนี้
ก็แนะนำให้มีไว้ ทักษะการยิงปืนเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนะครับ สามารถหาความรู้ได้ ในสื่อทั่วไปในตำราทั่วไป ความหมายของผมก็คือว่าถ้าคนยิงไม่เป็นเนี่ยยิงหนึ่งนัดแล้วก็ปืนหลุดมือหรือว่า ไม่สามารถจะควบคุมทำการยิงนัดต่อไปได้ เขามีทักษะพอที่จะยิงซ้ำได้หลายๆนัดไอ้เกมที่ว่าเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งมันถูกออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญยุทธวิธีนะ ให้คำแนะนำให้ข้อมูลโดยผู้เชี่ยวชาญแล้วมาออกแบบเกม มันเหมือนกับเกมฟุตบอล มันก็ถูกออกแบบ เกมออกแบบความท้าทายของเกมโดยคนที่เล่นฟุตบอลเป็นจริงๆโดยนักฟุตบอลเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะเรียนรู้ถ้าพูดถึงคำว่ายุทธวิธีก็สามารถเรียนรู้จากเกมได้ เรียนรู้จากอินเทอร์เน็ตเรียนรู้จาก YouTube ง่ายมาก
นอกเหนือจากพฤติกรรมการเตรียมการและมูลเหตุจูงใจของเยาวชนชายคนนี้
Survival Kit อันนี้ ใช่ถูก
สังคมยังตั้งคำถามถึงอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุและเครื่องกระสุนปืนจำนวนมากที่พบในบ้านพัก
ถูกครับเพื่อเพื่อยืดเวลา
เยาวชนคนนี้เอามาจากไหนผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอธิบายว่าปืนแบล็งกันไม่ถือว่าเป็นอาวุธปืนจึงทำให้เกิดช่องโหว่ของกฎหมายให้คนที่สนใจซื้อมาดัดแปลงจนกลายเป็นอาวุธได้เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจึงถึงเวลาถอดบทเรียนการแก้ไขกฎหมายกำหนดให้ปืนแบงก์กันเป็นอาวุธหรือไม่
จุดเชื่อมอย่างแรกก็คือเป็นอาวุธปืนที่เป็น ดัดแปลงจากแบงก์กันมาแต่ถามว่าจะมาจากเจ้าเดียวกันหรือไม่เนี่ยครับทางผู้บัญชาการนครบาลมีอยู่สองเป้าหมาย ผมคิดว่าในหนึ่งในสองเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้อง นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูจากพยานหลักฐานจะดูจากผู้หาอีกกลุ่มหนึ่งที่ซึ่งเราได้เหมือนกันนะครับซึ่งซึ่ง ทราบว่ามาจากทางจังหวัดภาคใต้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคงรายละเอียดจะคงไปว่ากันอีกส่วนหนึ่งก็วันนี้เราเรามีเรามีด้วยกันสองจุดนะครับจุดเชื่อมโยงเนี่ยก็เห็นผมเห็นจากกล่องแล้วเนี่ยก็คือใช้ขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับที่กล่องแล้วก็เราเราได้ข้อมูลจากจากที่ไปดูบ้านผู้ต้องหาก็ได้ข้อมูลมาบางส่วนแล้วก็เอาข้อมูลตรงนั้นนะครับ มาดำเนินการสืบสวน
ที่มาของแบล็งกันอาวุธที่เยาวชนใช้ปลิดชีพผู้บริสุทธิ์คืออาวุธปืนที่ไว้ใช้ในการแสดงเวลายิงจะมีแต่เสียงดังจากดินปืนแต่ไม่มีหัวกระสุนทำให้ไม่เป็นอันตรายแต่มีพ่อค้าหัวใสนำมาโมดิฟายแล้วขายให้กับผู้ที่ต้องการผ่านทางโลกออนไลน์ นี่จึงเป็นที่มาทำให้เกิดปฏิบัติการทลายเครือข่ายผู้ที่ลักลอบจำหน่ายปืนแบล็งกันให้กับเยาวชนชาย ตำรวจสืบสวนนครบาลได้ขยายผลจับกุมนายวีรยุทธ์หรือโอยี่เรือพร้อมตรวจยึดอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนอุปกรณ์ดัดแปลงอาวุธปืนชนิดต่างๆรวม สี่สิบแปด รายการ สามร้อยยี่สิบสอง ชิ้นโดยพบอุปกรณ์ที่มีลักษณะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้น
นั่งนั่ง อันนี้นะเป็นหมายค้นศาลอาญาธนบุรีนะ ที่ สี่แปดเจ็ดทับสองห้าหกหก นะ ลงวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ
โอ้ยเร็ว เทียบเลยอันนี้ด้วยนะอันนี้เป็นลังด้วยนะกล่องนะอืม
จากคำพูดของเขาคือ เขาทำเบ็ดเสร็จคนเดียว
คนเดียวครับผม
เป็นผู้เชี่ยวชาญ
โอยี่เรือให้การกับตำรวจว่ารับจ้างดัดแปลงปืนเป็นอาชีพหลักและส่งขายในวงการกลุ่มลับอีกด้วย ข้อมูลจากตำรวจยังพบว่าประเทศไทยนั้นมีผู้ครอบครองปืนมากที่สุดในเอเชียและยังมีการใช้ความรุนแรงด้วยอาวุธปืนเป็นลำดับต้นๆของโลกอีกด้วย นอกเหนือจากข้อมูลการครอบครองอาวุธปืนเหตุการณ์ร้ายในลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆ แปด กุมภาพันธ์ ต่อเนื่องถึงเช้าวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จ่าทหารเกิดอาการคลุ้มคลั่งชักปืนยิงผู้บังคับบัญชาและแม่ยายของผู้บังคับบัญชาจากนั้นก็บุกไปที่ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมายิงทหารเวรชิงรถฮัมวี่พร้อมอาวุธเดินทางเข้าห้างเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน ไล่ยิงประชาชนผู้บริสุทธิ์ สรุปเหตุการณ์ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิต สามสิบ รายรวมคนร้ายถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญบาดเจ็บ ห้าสิบแปด ราย และช่วงนี้ของปีที่แล้วยังมีเหตุการณ์ยิงที่หนองบัวลำพูและที่น่าสลดใจคือเด็กที่ถูกยิงเสียชีวิตนั้นมีอายุต่ำสุดเพียง สาม ขวบเท่านั้น เมื่อมาถึงเหตุการณ์นี้ที่น่าสลดใจกว่าคือผู้ที่ก่อเหตุเป็นเยาวชนชายอายุเพียง สิบสี่ ปีซึ่งถือเป็นเหตุการณ์แรกๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
พี่มันมอง นู่น
อืม ไม่เป็นไรปลอดภัยแล้ว
พี่พี่เห็นไหม
อ่าปลอดภัยแล้ว
พี่มันอยู่นู่น
ปลอดภัยแล้ว
มัน
นักอาชญาวิทยาจึงตั้งคำถามว่าถึงเวลาแล้วหรือไม่ที่กฎหมายเยาวชนของไทยจะต้องถูกปรับแก้ไขให้ทันกับยุคสมัยโดยการตั้งคณะกรรมการจากหลายภาคส่วนเข้ามาร่วมพิจารณาเพื่อให้เยาวชนนั้นได้รับโทษทัณฑ์ที่เหมาะสมดังที่ครอบครัวผู้บริสุทธิ์ต้องสูญเสีย โชติมาจันคงตัวจริงสนามข่าวรายงาน
ยิงเนี่ยมันมันมีความเฉพาะเจาะจงของมัน